สวัสดีทุกคน วันนี้เราจะไปเที่ยวกันกับเพื่อนๆ ตอนนี้เรากำลังมารับคนแรก นั่นก็คือน้องทิพย์ แต่ว่าน้องทิพย์ยังไม่ออกจากบ้าน เย
นี่โอ้ยเอามาให้
้ อะไร
สาลาย
เรายังไม่ได้กินข้าวเช้าเลย
นะ
เฮ้ยกูไม่ชอบดูหนังที่แบบว่าตอนกูเชร์สุดนั้น
ฟ้า ในแก๊ป ซูม
นี่เรื่องอะไรวะ
เย่
เอ้
มาอยู่สวนสัตว์กันแล้ว
อุ้ยตัวอะไรหรอ
แบบรวดเร็ว
ตัวอะไรอ่ะ
ไหนอ่ะ ไหนยังไม่เห็นเลยเข้าเห็นอะไรอ่ะ
แพนด้าแดง
ฮะ
จริงไหมไม่ใช่แพนด้าแดงมันเป็นสีดำอ่ะแต่
แรคคูนหรือเปล่า
โอ้ แพนด้าแดงอ่ะ มีคอไอสัตว์
ตั้งชื่อให้มันว่า
มีคอ
ดูอะไรไหนอ่ะ
มีคอโอ้ยตัวใหญ่มาก อุ้ยน้องแหกอ่ะ
อ้า
น้องแหกอ่ะ
โอ้ยน้องร้อน เหมือนไหมเราว่าเราเหมือน
แต่น้องดูร้อนมากเลยเนาะ
เราก็ร้อนเหมือนกันนะ
ไหน
เอเป็นลิเมอร์หางแหวนครับผม
ตัวอะไรครับ ตัวอะไรคะ
ลิเมอร์หางแหวนครับเนี่ยอยู่ตรงนี้เลย
ดีมาก ไหนอ่ะ
ไหนนะ
ไหน
โอ้ยนั่นไง
ลงมาเร็ว
ไหนอ่ะ
คิงจูเลียนเหรอ
ครับ ที่ว่าในแบบเอ่อคิงจูเลียนก็คือมาจากตัวนี้แหละครับ
เออน้องมาแล้ว
อ๋อนี่ไง
พันธุ์นี้เลยเป็นหางแหวน
ทุกคนอายุยี่สิบสองที่กำลังตื่นเต้นกับลีเมอร์ ทุกคนกำลังตื่นเต้นดูดิ
น้องไม่หันหน้ามาอ่ะ
กำลังถ่ายรูปกันเลย
คิงจูเลียนใช่คือชื่อมันคือชื่อในเรื่องไงคิงจูเลียน
ทิป แกทำหน้าให้เหมือนเร็ว หนักเลยทำยังไง ตาล
อุ้ยพอเอากล้องขึ้นมาถึงน้องหัน
เดินตามพี่เขาไปเลย
น้องๆมาจากที่ไหนกันล่ะครับ
มาจากหาดใหญ่นี่ค่ะใกล้ๆ
ใกล้นี้เอง
ใกล้
เบวี
ใช่ อุ้ยมีชื่อด้วยอุ้ยมาแล้ว
อุ้ยไหนไหนชื่ออะไรนะคะ
เบเบ้กับวีวีครับ
เปเป้วีวีโอ้
จริง
อุ้ยดูดิพอพี่เขาเรียกก็ไปเลย
พวกมันจะกินเนี่ย
น้องทำอะไรนั้น น้องคันหรือเปล่า อุ้ยตกใจตกใจอุ้ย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 
อ่า อุ้ย ทำอะไร
ทำไมอ่ะ กลัวข้าวหรือเปล่า
ไม่ใช่น้องครับ
เอ้ยไปไหนครับ
อ๋อ นั่นปลา
อ๋อ
กินปลาเหรอ
ไหน งำงำโอ้โอ้ดำน้ำโชว์ไปแล้วหนึ่ง
ว่าเขาจะดู
เขาดุเหรอะคะ
ครับผมดูด้านหลัง
อ๋อ อันนี้แบบไม่ดุ
อันนี้ขนาดไม่ดู
น่ารัก
อันนี้อันนี้ดูน้อยกว่าครับ
เออดูแต่ว่าดูน้อย
ดุนะ แต่น้อยกว่าเฉยๆ
น้องเปเป้กับน้องวีวี
ใช่เปเป้กับวีวี
เรารู้ไหมตัวไหนเปเป้ตัวไหนวีวี
ไม่รู้
ไม่รู้
ครับเปเป้อันตัวเล็กกว่านิดหน่อย
เปเป้
ทำไมวะ
เปเป้ตัวเล็ก เออไหนตัวเล็กวะ
นั่นเห็นไหมเมื่อกี้มันกัดขาตัวเองอยู่
ตัวเล็กวะไม่รู้
นั่นคาบขาตัวเองทำไมไม่เข้าใจ
ตัวเท่ากันเลย เท่ากันเลย
คิดว่าของเล่น
ลิเมอร์อีกแบบนึงครับ คุณยิ้ม
หวัดดี มัน bye bye หรือเปล่าหวัดดีน่าทุกคนเห็นไหม
ตอนนี้
มันกำลั
เดี๋ยว
ง
มาด
ฟัน
อีกตัวูหนึ่งจะอยู่ตรงนี้
ตาล้อ
ด้านหลังน้องมาดูได้เลย
นะคาร้อยก็กำลัง
เดิน
เกาข้างเกาข้างก่อนเดี๋ยวเกา
น่ารักอะ
มองหน้า
กัดนิ้วขาดได้หรือนิ้วโดดได้นะบางทีอะ
โอ้
แต่ต้องแต่ต้องอยู่ในเอ่อพี่เลี้ยงด้วย
อืม
คนดูแลต้องอยู่อะครับมาใครถ่าใครสัมผัสมาได้ครับใกล้ๆก่อน
ไม่เอาไม่เลย
เดี๋ยวมาจิ้มจิ้มแถวนี้ได้
ไปเร็วปะ
จิ้ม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 ไม่เป็นไร นิ่มนะลงแต่มือเขาก็ได้นะ มือเขานิ่มอยู่
อู้ดูทำหน้าดิ
นิ่ม
ฟินหรือเปล่า
เจ้าไม่เกาแน่เลย
ตัวนี้ขี้อ้อน
อืม
ขี้อ้อนมากครับ ไปถึงปั๊บข้างในอะบางทีก็เกาพุงเลย ตัวนี้จุ๋มจิ๋ม
จุ๋มจิ๋ม
ตัวโน้นลำดวน
ลำดวน จุ๋มจิ๋ม
จุ๋มจิ๋มกับลำดวน
เออมุ้ยมองกล้องข้าวด้วย
ข้าว
จุ๋มจิ๋มกล้องทุกเฟรมเลยครับ
กูเสียเกินนะ
จุ๋มจิ๋ม
น้องจุ๋มจิ๋มครับ
น้องจุ๋มจิ๋มชื่อน้องรับตีมือบายบาย อุ้ย
เดียวสามเดือน
ถ่ายตอนน้องกระโดด อู้อู้
ออกลูกครั้งละหนึ่งถึงสามตัว
ให้รับหน้าที่
ว้ายขอโทษ เป็นไงบ้าง
เรากำลังจะไปดูกวางกัน
แค่สองสามตัวก็เต็มเครื่องยัง
เออดำเนินรายการหน่อย
เปเป้น่ารักมากเลยอะ
เปเป้กับวีวีโชว์เร็วโชว์เร็ว
โอ้เดี๋ยว
อาแก
ว่ารูปไปเท่าไหร่แล้ว
หนึ่งล้าน
นั่งหน้าห้ามหลับนะคะ
เพียงแค่คุณเจอแค่สามตัว
เจอ เปเป้วีวีแล้วก็ชื่ออะไร จุ๋มจิ๋มลำดวน
อืม จุมจิม ดูจุมจิมเร็ว
น่ารั
จุมจิมมองกล้องด้วย
ก น่ารัก อ้ายตะปุกตะปิก
น่ารักอะ แต่ต้องเปิดกระจกปะเพื่อคุยกับกวางสักพักขวะกวางวันดีฮะวัยรุ่น
ไหนครับ
วันดีฮะ
น้อง โอ้ย เต็มเลย สวยจัง
มันเหม็นขี้กวางอะแต่ว่าสวยอะตัวผอมหมดเลยอะหนูมีเขาด้วยเมื่อกี้ตอนเมื่อกี้เห็นไหม
ไอตัวมีเขาไปไหนนะ ตัวใหญ่มากเลยอะอ๋อ
นั่นนั่งอยู่ตรงนั้นเมื่อกี้
ตกอะไรก่อน
นก
ฮะ
อย่า
เรามาดูอะไรคะ
หอดชูหอดหอด
ไม่ใช่
อันนี้เรามาดู
สัตว์เลื้อยคลาน
สัตว์เลื้อยคลานครับ
เรามาดูฮอฮว
มีจระเข้แล้วก็
ฮอฮู
snake snake
Snake fish fish งูงูปลาปลา
ได้
เรามาดูเต่า
นี่คืออะไร เต่าเต่า
ไหนไม่เห็นเลย
ไหนเต่าอะ
อยู่ซ่อนอยู่มึง
เฮ้ยนี่ก็มีนี่ กลมกลืนนะเฮ้ยนี่ก็มีอันนี้ก็มี
อ้าว อ๋อตรงนี้ก็มี
หลายตัว
ใครเห็นบ้าง ตรงนี้เราเจอแล้วค่ะ เราเจอเต่าแล้วค่ะ
ดูนะแต่ละอันโคตร
ไม่ไม่ต้อง เอสเซลตัวเองอะ
ไหนแก้มน้องแดงจริงปะ
ไหนวะ
ทำไมรู้สึกว่าลายตัวนี้มันน่ากลัวจัง
ไหนวะ ไหนแก้ม
ลายเหมือนงูไง
ไหน
เออ
แก้มแดงตรงไหนนี่ เต่าแก้มแดง
ไม่เหมือน
อุ้ยอุ้ยนี่นี่
อุ้ยแดงนะ
นี่แดงแดงนี่
แดง
นี่มันแดง
แดง
นานแดงจริงเออเดินละอืบ
ก็โชว์แก้มค่ะ
เออ เราแก้มสีแดงจริงนะ
ไม่แต่ว่าตอนนั้นอยู่มาเลยเหมือนเป็นหนกตาขึ้นไป
เออ เหมือนปัดอายแชโดว์อะ
เจมอ้วนมาก น้องเจมอ้วนมากเลยเจมแดง
ไหนนะ เล่นยังไงนะ
จระเข้ไม่ได้อยู่ตรงนู้นเหรอ
อุ๊ย
จระเข้ไม่ได้
เร็ว ไม่กล้าขึ้นกลัวไป
เริ่มแล้วเริ่มแล้ว
เอ๊ะร้อนเหรอ
ใช่ ร้อนแล้ว
เราเพิ่งถึงจุดที่สองเองนะ
อ้า
พาทุกคนไป
เราทุกคนต้องดูเวลาด้วยนะครับ
ใช่
กี่โมงอะสิบเอ็ด
สิบเอ็ดครึ่งหรือเที่ยงครึ่งนะ
สิบเอ็ดครึ่งแมวน้ำ เราใช้เวลาแต่ละที่ได้ไม่นาน
จิงโจ้
อันนี้คืออะไร เต่าหูหนูเอาเต่าจมูกหมู
ทำไมอะ
ไหนวะ
ว่า
ไหนวะ ติดบูลลี่อะเราอะ
ไหนจระเข้ให้กุ๊บกิ๊บพาไป ไปเร็วกุ๊บกิ๊บ
กูกิ๊บเป็นวันนี้นะคะ เป็นพี่ไก่
พี่ไก่
ของเรา
เวลาเรียกเรียกไงวะ
แจ็คกี้ไหน
ไหนอะ
ไหน
ไหนอะ
ไม่เห็นน่ะ ไม่เห็นน่ะ เฮ้ย โอ้ น้องร้อนแหละ เข้าใจได้
ไหนอะ
เราต้องอ่านชื่อวิทยาศาสตร์โตม
โทมิสโทมาเชอเกล
เจ เจ
อ๋อเช
ชื่อ
เชอเกลเลีย
ชื่อจระเข้
ในตะโขง
แจ้งเตือนว่า
ในคลิปนะคะมีจุดๆใช่
สัตว์อันตราย
ถ้ากลัวก็ข้ามตรงนี้ไป
แต่มันไม่ใช่เหตุนี่ถ่ายอะอุ้ย
มึงก็ไม่ดูสิ ก็หลับตา
งูเอามาดูงู ไหนอะ
อันนี้ดูก็ดูไม่ได้เหมือนกัน
อุ้ย ตกใจ
คาบงูนี่
แล้วงูมันอยู่ไหน
เคยเห็นไหม มันเคยลอกคราบที่แฟดแม่
จริง นี่ตัวใหญ่มาก
อายุกี่ปีแล้วเนี่ยตัวขนาดนี้
ตัวเบิ้มน้องเบิ้มสุด เอาเอาเอา
เป็นอะไร
สำลักเต่า
มีเดียบน้ำให้กูยัง
โอ้จริง เราขี้ร้อนมาก มาคอยอยู่บนรถ
ใช่แล้ว
เหมือนแกทำท่าเดิมเลยอ่ะ
เออท่าเดิมเลย อะไรอ่ะ
ไม่พอกล้องไปแล้วทิปก็จะทำท่าเดิม
เราเราทานทานดีก่อน
เอออ่ะ
ร้อนมาก
ร้อน
เยอะกระเป๋า
เยบเยบมาแล้วมาแล้ว
โอ๊ย
เย้
ร้อนมาก
เออแง่เรามาเปิดแอร์ให้ก่อนไง
แหมจริงๆคือร้อนมานั่งแต่แอร์เราไปดูอันนั้นมานะเมื่อกี้
อะไร
งูแบบงูสามารถที่เป็นพิษนั้นที่เป็นแบบกับปลาอะไรเงี้ยงูเขียวหางไหมอะไรเงี้ย
แล้วเป็นไง
ต้องมาที่เดียวนั่นนะ
ได้คุยไหม
ไม่
คุยอะไร
คุยอะไรอ่ะ
ได้คุยกับงูแบบว่านาคีเออนาคีแก๊ปเจ้าแม่นาคี
ข้างแกมันเป็นงูโอ้ทำไมไม่ดูงูอ่ะข้าว
กูว่า
เมย์ทำไมกลัว
มึงวิชาเดียวที่ถ้าสมมติว่ากูจำเป็นต้องเรียนด้วยสไลด์ตัวเองอะกูยอมติดอีเลยกูแบบ กูแบบต้องให้แป้งเอาชินจังเอาแปะรูปงูให้อะ
แล้วติดไหม
ไม่ติด เกือบไปละเกือบไปละเอออยู่
นี่คนขับรถเซียนเซียนอย่างแป๊บ
โอ้ไม่ใช่ขับปลอดปลอดภัย
ทำไมพี่ไม่สนใจคาปิบาร่ากินผักบุ้ง
คาปิบาราคาปิบารา
คาปิบารา
Capybara, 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 capybara.
ไปแกล้งฮิปโปทำไม
ฮิปโปมันฮิปโปมันวิ่งไล่อ่ะ วิ่งไล่ยาวจนแบบจากประเทศหนึ่งข้ามประเทศหนึ่ง
ฮะ
เชื่อไหม
ไม่เชื่อ
ทุกคนพร้อมใจตอบเวอร์
โอ้แม่นด้วยนะอ้าน้องไม่เจ็บใช่ไหมนั่นน่ะอู้อู้อู้ยังไม่อิ่มเลย
ฮานูกินอะไรเหรอ
อู้
ยิ้มแล้วยิ้มแล้วยิ้มแล้วยิ้มอยู่ยิ้มอยู่
เอ้ยน่าจะยิ้มอยู่จริง
อ่า
อู้
นี่นะจ๊ะ เรามาดู
แคปิบารา
ไหน อี
โอ้
นี่เราต้องอ่านรู้จักคาปิบาร่าก่อนนะ
กินอุจจาระตัวเอง
ฮะ
น้องกินอุจจาระตัวเอง
สามารถของตัวเองได้เพราะย่าย่อยยากของน้อง
โอ้
เรามาดูอะไรน้องแบม
คาปิบารา
คาปิบาร่าคาปิบาร่า
เห็นไหมอ่ะ เห็นไหม
อยู่นู้น
เห็นไหมอ่ะ
อยู่นั้นเห็นไหม
เห็น
เห็นพี่ว่าไหม
ดอกติ้วอยู่ตรงนั้น อยู่ตรงนั้น น้องเหงาเนอะอยู่สองตัว
แล้วหันมาหน่อยได้ไหมอ่ะ ต้องเรียกอะไรอ่ะข้าวเรียกดิ
ชื่ออะไรอ่ะ หมูตุน
โอ้โห
อันนี้คือตั้งชื่อเอง
หมูตุน
หมูตุน
ดูก้นฉันสักไม่โอ้ลุกแล้ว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 
แค่นั้นแหละ พี่อย่าคาดหวังเยอะ
มันบอกเสียงดังชิบเป่งโอ้ยคัน
โอ้ย
โอ้ยคันไปดูเพนกวิน
ถูกถูกถูกคนเยอะเลย
เพนกวินกัน ใครมีตังค์มั่ง
ใครมีตังค์มั่งต้นข้าวมีสิบคนค่ะ
ผู้ใหญ่คนละยี่สิบบาท กี่คนคะ
สิบคนค่ะ
สิบคนจากสักครู่ค่ะ
เหมือนเจ๊เลยมาถึงมัน
อาเจ
อาเจ๊ค่ะ ขอบคุณนะคะ
เออไม่เปียกหรอก ไม่เปียกหรอกมั้ง
สรุปออกไปก็คือไม่เปียกหรอก
เออไม่ต้องกลัวไม่ต้องกลัวไม่เปียกเปียกก็เย็น
เปียกตอนนี้อากาศมันร้อน
อย่างนี้เลยนะถ้าเปียก
ก็ดี
เออ นี่ไงมีร่ม
กินตุ๊กตานั้นน่ากลัวจัง
ต้องทำท่าเดิม
อ๋อกูเรื่องแบบนั้น
ทำไม
มือเอออะไรติดมือมันเลยแบบขอโทษไม่เรียนไม่ได้
ขอโทษทีสาระที่ไม่ได้จริงไข่แตก
มาแล้วปีโป้มาแล้วมาดูน้องเพนกวินเสร็จแล้ว
เสร็จแล้วน่ารัก
เป็นไงบ้าง น่ารักมากแต่น้องบอกมาห้าห้าวิห้านาทีได้ค่าตัวแพง
แล้วก็มีป๊อกกี้กับปีโป้
ป๊อปปีโป้น่ารัก
เก่งมาก
ความสามารถเยอะล้นหลามยิ่งกว่าเราอีก
เราอีก
ความสามารถเยอะกว่าเราอีกน้องใช่ไหมเอ
ใช่
โอ้ยดูสิวขึ้น ตอนแต่งตอนเช้ามันไม่แต่งนะ
เดียวกันเลยอะขึ้นเมื่อคืน
ไอ้แป้งก็ขึ้นตรงนี้
โอ้ขึ้นตรงนั้นเนี่ย
ทำไมอ่ะ
ทำไมอ่ะ
ขึ้นเมื่อคืน
สิวขึ้นที่เดียวกันเลยไหนดูดิ
ที่มองเห็นป่ะอยู่ไหนแล้วดูแถวเนี้ยมันมันน่าจะ
เออ นั่นนั่นนั่นทำไมวะ หรือว่าเรานอนดึกคะนอนอยู่
ที่สอง
ที่สองเหมือนกันมึงอะ
ตีสี่ครึ่ง
เออประมาณนั้นเห็นไหมบอกแล้ว
เอะสิวไม่ขึ้นบ้างเหรอ
เนี่ยก็ที่เดียวกัน
เออทำไมทุกคนขึ้นตรงนี้หมดเลย
ขึ้นตรงนั้น
เพิ่งเห็นเมื่อเช้านี้
อืมเพิ่งเห็นเพิ่งเห็นเมื่อกี้นี่
ไม่รู้ทาง
ตาลูน
ให้มันจะถึงอุ้ยสีนี้ก็ใกล้เกิน ไม่แล้วคือคนดูเวียนหัวนะคะ เพราะว่าอะไรไม่เป็นแนวตั้งไม่เป็นแนวนอนเลย
ไม่เอาแนวแนวนี้นี่
มันก็ต้องแนวนอนแล้วแต่ว่าถือดูทิปถือ
เนี่ย
ใหญ่มาก
คือที่ค่าตัวนะคะ
เรากำลังเดินไปร้าน
ฉันชื่ออะไรนะ โจ
เออโจ
โจ
เออโจ
ข้าวเที่ยงตอนเวลา
เกือบบ่ายโมง
เที่ยง
อีกแล้ว
สิบห้า
ใช่ ที่เราเหมือนนักท่องเที่ยวจริงนะ
คนละทีม
เออคนละทีมจริง
ไม่ต่างอะไรนะทางใครทางมัน
มีเวเป็นของตัวเองสุดๆสะดุ้งเลยนะเมื่อกี้
โอ้เลย จริงร้อนดีค่ะจองไว้แล้วค่ะ
มากินอยู่รอบนึงแต่ออโต้ยาว
ไม่รู้ ไม่ได้รู้อะไรเลย อันนี้
ซากซาก
ปูหมึกกุ้งนี่เลย อะไรนะ
บอกมือแล้วเหมือนนักท่องเที่ยวเลย ใช่
กี่คนคะ
สิบค่ะ
ข้างในตัวใหญ่ค่ะ
มีข้างในด้วยเหรอ
ตัวใหญ่ข้างใน
ใส่ชมพู่
ยกล้อ ยกล้อเหมือนแป้งยกล้อลิ้นจี่
แม่
เรนโบว์เรนโบว์ตลอดไป
มันอร่อยอะ
เหมือนเหล้าเรากินอะไรกัน
ใช่อะก็
แล้วก็
มีใครถ่ายได้บ้าง
เอ้า มันเป็นรอยอย่างงี้
ไม่ใช่ไม่ได้เป็นรอยอย่างนั้น
ฟ้าไม่เป็นเราแบบนี้แหละ คือแบบแบบใหม่ไม่แบบว่าเป็นอย่างนี้แล้วก็
ไหนอะ
ไม่เป็นไรเรากินได้เหมือนกัน
สลับขึ้นก็ได้นะมันก็ได้อยู่นะ
เร็วครับเดี๋ยวมาคนได้ไหมอะได้ได้ได้ฟ้าทำอะไรอะ
คือเห็นแบมใส่หลอดแล้วทำไมมันหักได้วะ
ไม่ต้องปวดหักได้หมดเลย
เราถ่ายไปหมดแล้ว
ตรงนี้ได้
พรุ่งนี้ได้
เหมือนจะ
ไม่แล้วนายจะแบบพรุ่งนี้ หน้ามึงเหมือนถอดใจว่า
เหมือนว่าเหมือนว่าจริง ๆ ก็ว่างแต่ก็เอ๊ะ
แต่ก็ไม่ว่างไม่อยากว่างเลยอะ
อร่อยนะอันนี้
ไม่ได้กินหรออะไรอร่อยสปาเกตตี้
ร้อนไหม
ไม่ร้อนแล้ว
ฮะไม่ร้อนเลย
ไม่ร้อนแล้ว
ร้อนอยู่ เต็มอยู่นะ เย่
ต้องมันต้องถือปะ
เออ ไปแป้งกูไอ้แป้งถือตลอดไปเลยวะ
แต่มุมได้ไหม
ไม่เห็นนะ
กูต้องเชิดหน้าหรือกูต้องก้มหน้า
น้องแบมอยู่ไหนลูก
เห็นแล้ว
ทุกคน bye bye กล้องทุกคน vlog week vlog week vlog ไม่ใช่ vlog week
Walk one day one day trip
มันเป็น one day trip ไม่ให้โพสท่าถ่ายรูป
อุ้ยนั่นนี่ก็น่ารักเนาะ
แต่มันจะมีรูป
ไม่เห็นเหอะ
ไม่เป็นไร
กล้องน่ารักตรงกล้องอยู่บังไหม
แชะ
ทำไมมันไม่ดังอ่ะ
ไม่ดังเหรอ ว้าวเรามีกล้องฟิล์มด้วยเอ๊ะสวยสวยอยู่นะ
สวย
จริง
เออเอ็กหน่อย
ร้อน ร้อน
มีหน้าไหม
อ๋อ นี่ไงเราจอดแถวนี้ไงรถเราอ่ะ
เออ ใช่
เย่
สวัสดีเราเป็นคนโอซาก้า
ฮะอะไรของแกเห็นกับไหลเขาจำได้คำเดียวที่ตั้งแต่เรียนมา
เออ มันคืออะไรล่ะ
สบายดีไม่ใช่ ไม่รู้อะจำได้อยู่คำเดียวแล้วเจอแมวเร็วคุณกิ๊ฟแมวสงขลานะ
กูกิบไปทักทายเร็ว
สวัสดีฮะ
ขณะนี้อุณหภูมิ
อุณหภูมิพุ่งสูงสุด 40 แล้วยัง
เน็ตไม่หลุด
โอเค
ว้าว
ว้าว
สามสิบสอง feel like สามสิบแปด
สามแปดชัวร์สี่สิบชัวร์อย่างเงี้ย
ลูกกูเหมือนเจ้าของบ้าน
เอ๊ะ
อยากเห็นแบมไหมอยากเห็นแบมไหม
เห็นเขาทำไม อ๋อ
มาถ่ายปึ้งกันน้องแบม
ครับ
ปึ้ง
ปึ้ง ปึ้งคืออะไรวะ
แบบนี้ไม่ได้มูสาวาปึ้ง
โอ้ปึ้ง
อุ้ยหน้าไม้ยังอยู่นะแต่ว่ามันมัน
มัน
มันอันเนี้ยที่แต่ว่าที่เกาหลีเนี่ยนะ
ทุกคนเต้นเป็นอยู่แล้ว
มันได้เว้ยจริงๆอะ
ไม่ต้องซ้อมเลย
มันได้หลายคนเนี่ย
นี่ไงแบบว่ามา นี่นะแล้วก็แยกไงเราแต่งตัว
ไม่เราแบ่งเป็นสองฝั่ง
ก็ที่มึงพูดไงว่าอีกคันนึงก็แต่งตัวคนละโทนกับเราเลย
ซ้อมอีกสองที
นั่นคือน้ำอะไรมา
ไปทำให้เสร็จเสร็จไหม
เอ๊ะอย่าเพิ่งโทรฟิวเทวีนคนนึงอะ
ไม่ได้มุสาวาปื้น
ลุกเร็ว
ข้าวไม่ไอข้าวไม่ออกเอียงอะออกแนวล้มมากกว่า ยืนแล้วล้ม
เย้เออโพท่าหนึ่งทีเออเลยเออ เออ สวัสดีค่ะ ตอนนี้นะคะ เราก็กำลังจะเดินไปที่จอดรถแล้วก็ไปกันต่อ ไปกันต่ออู้อู้อู้
โอ้ sorry sorry
ไปเร็ว ไปกันต่อเร็วฟ้า
อู้แล้วเหมือนวางกับดัก
เราไปสวนป่าเปรมกันต่อนะคะทุกคน
ต้องตอนนี้เวลาสี่โมงสามนาที
one day trip ก็จะแบบนี้ แบบว่าเยอะมาก
เป็นสี่โมงที่ so hot มาก
ใช่
ร้อนฉ่ำ
โอ้ย สวยนะนั่งรถแล้วเว้ยพอดีว่ารถแอร์มันแรงอะเนาะเนี่ยแอร์มันแรง
ใส่ตอน
โทษทีแอร์แรงเกิน
โอ้แอร์แรงเกิน ตอนนี้เราอยู่ที่ไหนคะ
ตอนนี้เราอยู่สวนป๋าเปรม
ปาเปรมเรามาถ่ายรูปกันก่อน
ถูกถูกถูกเราจะมาปั่นจักรยาน
ใช่ แต่ว่าต้องถ่ายรูป เพราะตอนนี้
เรายังปั่นเป็น
ดาวเรืองว่ะ
โอ้
เรายังปั่นเป็น
ไม่รู้เหมือนกัน เออ
นี่ก็สวยนะ
มีเต่าบินด้วย
โอ้แต่มันไม่มีสีฟ้าไหมอะ
เออทำไมชื่อว่าเฟื่องฟ้าวะล่ะ
ในแต่ก่อนในอดีต
มันเป็นสีฟ้า
เออ
โอ้
ไม่
ไอ้พูดไปเรื่อย
พูดในเรื่องของจริงอันเนี้ย
จบแล้วตกลงทำไมเพนกวินตอนเด็กๆต้องสีขาวนะ
เอ้าจริงเหรอ
ไม่ใช่
โปใช้อะไร
เพราะว่าเพราะว่าแต่ก่อนมันยังไม่ได้พัฒนาการ
ไล่คนไปถึงไหน
ยังไม่สร้าง
ใช่ ยังไม่สร้าง pigment สีอื่น
อ๋อ
ยังไม่มีการสร้าง pigment ในตอนเด็ก
ก็ว่าไป
ยังไงเพนกวินตอนเด็กไม่มีเมลานินที
ๆ ใช่ไม่มีทีเพิ่งแบบ
จริงๆ วันนี้น่าจะให้
สร้างมา
แบมกับภูสินมาพูดในสิ่งทั้งหมดลงในเนี้ย
คือถ้าอย่างไรว่าคน
คลิปนี้จะดัง
ก็ต้องเป็นว่าอะไร
ทำไม
เพราะว่า ไม่เพราะคนมา educate เต็ม
คุณพี่พูดอะไรคะ มันไม่ใช่ความจริงนะคะ
ควรให้ข้อมูลจริง
แสงสวยมาก แสงสวยมาก
พรีเซนเตอร์
พรีเซนเตอร์น้ำหนึ่ง
คอปเปอร์ค่ะ
เนี่ยแสงมันสวย
ถ่ายอะไรอะ
อ๋อซ้อมซ้อมท่าเต้นอยู่
ตรงนี้เห็นชัดกว่า
ร้อน
ไม่มีเพลงแล้วมันจะ
ฟ้า
อะไรก็ละชิกได้
น่ารักสาว
แม่ถ่ายอีกแล้ว
อุ้ยวิวดีมาก ถ่ายรูปวิวตรงนี้เราสวยมาก
โนโมเที่ยว
ทำอะไรกันอะ
ได้น่ารักเลย
มันมีคนนั่งกับคนยืนก็ได้
ใช่ แป้งนั่งตรงนั้นก็นั่ง
ไม่รู้มุมอะ
โอ้ชนกันทุกคน ได้นี่ เออแล้วเราวิ่งไป
เออใช่คือตรงนี้เลยเดี๋ยวไปแป้งนั่งเลย เออ ตรงนี้ได้เลย
ต้องนั่งเหรอ
นั่งกดยังกดแล้ว
ต้องนั่งเหรอ
ไม่นั่งกับยืนก็แอคไปเรื่อยๆหนึ่งสองนะแบบนั่งยังหนึ่งสองหนึ่งสองสามหนึ่งสองสามหนึ่งสองสาม
ไม่ค่อยมีแดดแต่ร้อนมากไปไปจักรยานจักรยาน
โอ้วิวตรงนี้สวยมากไปไปก่อนเลยวิวสวยมาก สวยมาก
เมฆมา
หมุนเราก็หมุนหนึ่งสองสามเอ้าผิดด้าน
ภูสินกำลังถ่ายรูปกิ้งก่าอยู่คนเดียว มีความสุขมาก
แสงมันสวยมาก
โอ้ยแสงสวยมากจับพระอาทิตย์จับไม่ได้
มันจะร้อนนะ มันจะร้อนนะ
ไม่ต้องร้อนแล้วดำไม่เกี่ยว
ไปถ่ายคอนเทนต์
แล้วถ่ายตรงไหนอะถ่ายรูปไป